CabalM เราตอนนี้นะครับ ถึงเวลาอัปเดตแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ว่าเขาอัพอะไรมาบ้างในตอนนี้นะครับ วันที่ 25 นะครับ แต่เรามาอัดกันก็วันที่ 26 ไปแล้วนะครับผมไปเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ หน้าเว็บกันก่อนเลยนะครับ เอาเป็นอย่างแรกนะครับ เอาเป็นอย่างแรกนะครับ อัปเดตเข้ามาสิ่งที่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนชอบมากคือกิจกรรมครับผมกิจกรรม rate drop rate drop box ในดันนะครับ มีอะไรบ้างลองเข้าไปดูกันนะครับ นี่ เริ่มกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 15 ก็คือตั้งแต่วันที่ 25 นะครับ ถึงวันที่ 31 นะครับ มีเวลาให้ล่าแค่ 7 วันเท่านั้นเองนะครับ 7 วัน 7 วันเท่านั้นนะครับ ก็สามารถเล่นได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็จะไป drop ที่ดัน 35 นะ135 คือบอลส้ม 125 เข็มทิศนะครับ ดัน 110 บัตรแดงนะครับเขาเรียกกันดันบัตรแดง 110 นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยบัน125 แมลงที่เรียกกันเนาะ แล้วก็ ดัน 105 ที่ยอดฮิตมากเท่าที่เห็นตอนนี้นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยแคมปัสนะครับ ดันแคมปัสด้วยนะครับ ก็ drop ด้วยนะครับ แล้วก็ดัน 95 ที่ แอบไปลอง test มาแล้วครับ ไม่ค่อย work <laughs> รู้สึกไม่ค่อย work ครับผม โอกาสใน drop ก็มีตามกล่องของเขาแหละครับที่เขาแจ้งเลยนะครับ ตั้งแต่กล่องเขียว กล่องบอสใช่ไหมแล้วก็กล่องแดงนะครับ3กล่องนะครับ ที่จะ drop ของพิเศษให้เรานะครับ ของพิเศษมีอะไรบ้างนะครับ มี blue มี RW มีหิน EX นะครับ ตั้งแต่8ถึง12นะครับ แหวนบวก3นะครับ ไม่ว่าจะคิเลตคีดานะครับ พระคุมอาเคเดียม แล้วก็พาราเดียมด้วยนะครับ สุดยอด แล้วก็ costume นะครับ costume เป็นปีกนะครับ เป็นปีกนะครับ3อัน แล้วก็ไบออฟ อันนี้ไบออฟนี่จี๊ดมากครับ ผมแอบเพิ่งจะเห็นจะรู้เมื่อสักครู่นี้เลยครับ คีดาครับมึงมาเพื่อ คีดามาเพื่อ แล้วก็มีคิเลตนะครับ แล้วก็มีแม็กคีนะครับ ก็น่าสนใจอยู่นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยใบมอเตอร์ไซค์นะครับ ทุกอันเป็นขั้น high หมดเลยนะครับเพื่อนๆทุกอันเป็นขั้น high หมดเลยนะครับ เหมือนกันเป๊ะ แล้วก็มีหินนะครับ หิน เรียกอะไรวะ หิน DY นะครับสำเร็จเลยที่บวก5นะครับที่มีสิทธิ์แตกได้นะครับ แตกก็หายนะครับ แล้วก็หินเพอแดง แล้วก็หินเจาะแดงนะครับ ก็เรียกว่ากิจกรรมนี้อวยของขั้นแดงแต่ขาดใบแอมแม่แอบเสียดายครับผมประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับ กิจกรรมแค่เพียง7วันนะครับ ไปเล่นกันนะครับ ตามมาด้วย rate drop ไอ rate คูณนะครับ ไม่มี rate drop ครับรอบนี้เริ่มวันที่ 25 เหมือนกันนะครับ 25 เริ่มตั้งแต่3โมงสิ้นสุดวันที่ 28 นะครับ มาเพียงรอบเดียวนะครับ รอบนี้ไม่มี2รอบ มี rate drop อะไรบ้าง ไม่มี rate drop ครับ มีแต่คูณ มีแต่คูณเท่านั้นครับ EXP EXP skill WEXP AP แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับ ไม่มีปีกรอบนี้ จะเชื่อนะครับ <laughs> rate drop ไม่มีแอบเสียใจนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผมกับกิจกรรมโหลด กิจกรรมคูนะครับ แล้วก็ อันนี้เรียกว่ากราชาแล้วกันนะครับกราชานะครับ ก็เหมือนเดิมแหละกาชา โอ้โหกาชามานานครับ2 อาทิตย์เต็มกราฟ กาชามาถึง2 อาทิตย์เลยเริ่มแต่25 8 มิถุนายนนะครับ มาเต็มกราฟเลยก็ที่เดิมครับไอ้กล่องขาวๆ ชอบเรียกเราให้เขาไปเปิดครับเปิด1 ครั้ง60 gem เปิด10 ครั้ง600 gem ไม่ลดราคาด้วยโคตรใจร้ายเลยครับ ไม่ลดราคาด้วยเปิดจะเปิด10จะเปิด1ก็เท่าเดิมครับไม่มีลดราคานะครับของข้างในตามที่เพื่อนๆ ทราบกันเลยครับมันไม่เคยเปลี่ยนเลยครับมี7 วันมี10 วันแล้วก็มีถาวรก็ ไม่รู้ว่ามีคนได้บ้างหรือยังนะครับก็ลองรุ่นดูนะครับขำๆได้ครับแต่อย่าไปจริงจังกับมันมากนะกับพวกกาชานี่อันตรายแต่ก็เสียวๆได้นะครับก็เสียวๆไปลองดูได้ มาด้วยนะครับนี่เลยครับอัปเดตนะครับอัปเดตที่น่ารักมากเลย ผมนี่อย่างรักเลย ดันนะครับ เรียกว่าอะไรดีมาเซลใช่ไหมเขาเรียกกันดันมาเซลดันใหม่นะครับ PS 3นะครับ EF 3F นะครับ เป็นดันที่บอกเลยว่าเอาเรื่องจัดนะครับแหวนมาเซลเรามากันแล้วครับไปล่ากันได้ส่วนตัวผมนั้นคงยังไม่ไหวครับ <laughs> ก็ลองดูนะครับปาร์ตี้จำนวน7 คนนะครับรางวัลในการจบก็ได้ DP ตั้ง20เลยนะครับ ผมพาไปดูหน้าดันแล้วกันก็มี cash shop up เข้ามาก็เป็น ของฮาโลวีน ครับไอ้ดับโหดอะไอ้ดับครับ สวยดีสวยดีแล้วแต่คนชอบนะผมชอบนะแต่ ชอบอะไอชอบอะมันชอบมันสวยดีแล้วก็ costume นี่ costume โอ้โหดโอ้โหดอันตรายนะครับประมาณนี้แล้วก็มีสัตว์เลี้ยง ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาเรียกสัตว์ขี่สัตว์ขี่ตัว แมลงน่าเกลียด <laughs> แล้วก็มีชุด costume ใหม่นะครับ ประมาณนี้ครับผมอันนี้รู้สึกว่าจะลดอันนี้มีลดราคานะครับด้านบนจะเป็นของลดราคานะครับถ้าจะลดประมาณ 20% เหมือนที่เขาเคยลดนั่นแหละ ประมาณนี้นะครับผม มีถึงเวลาถึงแค่วันที่4 มิถุนายนนะครับแค่4 มิถุนายนนะครับลดราคาแล้วก็นี่มาแล้วนะครับใครที่เรียกร้องนะครับใครที่อยากได้นะครับ มาแล้ว ซื้อนะครับอย่าลืมซื้ออีกนะครับเดี๋ยว ไม่รู้ว่าจะใช้ตอนไหนแค่คุณซื้อเก็บไว้ก่อนนั่นคือโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนนะครับซื้อเก็บไว้ถ้าคุณมีเงิน ไปเปลี่ยนอาชีพ รอบหน้าถ้ามันไม่ยอมมาเราก็มีอยู่ในมือ1ใบไว้เปลี่ยนอาชีพได้เพราะฉะนั้นซื้อเก็บไว้นะครับถ้าคุณไม่มั่นใจในการเล่นอาชีพ ประมาณนี้ ก็อันเดิมครับ พวกหูประดับเทพนะครับมาพร้อมกับดันมาเซลนะครับ มาพร้อมกับดันมาเซลนะครับ60 gem ก็ไปใช้จ่ายกันได้ครับแล้วก็อะไรเนี่ย ลดราคาไอเทมวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นเสาร์อาทิตย์เท่านั้นวันเสาร์สีม่วงเหรอ ม่วงหรือสีอะไรวะเนี่ยม่วงวันอาทิตย์สีแดงนะครับก็ลดราคานะครับ ลดราคาก็มีประมาณนี้กับการอัปเดตรอบนี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูนี่หน่อยดีกว่า หน้าดันว่ามันมีอะไร drop บ้างนะครับกับหน้าดันเดี๋ยว แม่ ไอเราก็ warp ช้ารอสักนิดแอด warp ก่อนนะครับ น่ารักไหมครับ warp ช้านิดนึงนะครับเดี๋ยวเราค่อยเติมพรีเมียมกัน หน้าดันกันหน่อยนะครับตอบ อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็นั่นแหละครับแหวนมาเซลที่พวกเราเฝ้ารอกันนะครับ มาแล้วนะครับ อาวุธเป็นอาวุธตั้งแต่พาราถึงเดโมชุดก็พาราเดโมประดับก็คือผ้าคลุมนะครับพารากับเดโม มอเตอร์ไซค์ดอก QW PW5 RW แล้วก็ตามมาด้วยบูมึงจะหลอกหลอนไปทุกดันไม่ได้นะ RW ไอพีไอบูเนี่ยจะตามไปหลอกหลอนไม่ได้นะครับ มีหูบวก7มีสร้อยบวก5เทียน เจาะ ultimate นะครับ จะเจาะ ultimate นะครับตั้งแต่แดงขาวและ ultimate เลย แล้วก็อ๋อที่ปลดด้วยนะครับที่ปลด มัดตัวละครนะครับแบบ ไม่หายก็ลดนะครับ จะลดนะครับ มีทุกระดับเลยตั้งแต่แดงขาวและ ultimate เหมือนกันนะครับ อาวุธมีหมดไฟพาร์ท โอ้ของ drop เยอะมากแล้วก็นี่เลยครับของสำคัญ rune มองข้ามแม็กคิ ยอดอันนี้สุดยอดมากผมอยากได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คงยังซื้อไม่ไหวครับก็ประมาณนี้ครับกับการอัปเดตของเขานะครับใน shop มีอะไรแอบเราบ้างไหม อะไรแอบเราไหม น่าจะมีนะครับใน shop รอบนี้ไม่น่าจะแอบอะไรเรานะครับ ไม่แอบนะครับนี่ราคาลดราคานะครับ แล้วก็มีแค่นี้ครับกับการอัปเดตของ CabalM เรารอบนี้ ถามว่าดีใจไหมที่อัปเดตผมดีใจนะแต่ มันไม่ตรงใจเราเฉยๆแต่ก็ดีครับที่มีอะไรอัปเดตบ้างหวังว่าจะมีอะไรที่อัปเดตมากกว่านี้ในรอบหน้านะครับสำหรับ ก็มีเพียงเท่านี้กับการอัปเดตของเขานะครับกับ CabalM ของเราครับ เจอกัน